ครับก็สวัสดีนะฮะสวัสดี สมาชิกเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆ กลุ่มหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับแล้วก็ คนที่ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็วันนี้วันที่ 28 เดือน ตุลาคมนะครับ 28 ตุลาเนาะวันนี้ ก็พอดีมันมีประเด็นตรงที่ว่า คุณแถนะครับเขาบอกว่ามาที่วัดแล้วไม่เจอป้ายอะไรเลยนะครับที่ว่าทางวัดขึ้นป้ายว่าไม่รับเหรียญเสือ ไม่ยอมรับเหรียญเสือโห่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่วันนี้วันที่ 28 นะครับตุลาคมนะ นี่นะฮะตอนนี้ผมจอดรถอยู่หน้าวัดกาหลง นะครับเดี๋ยวดูนะนี่นะ ป้ายยังอยู่นะฮะนี่เห็นไหม ป้ายยังอยู่นะครับนี่นะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่นะครับป้ายยังอยู่นะ วันหน้าวัดกาหลงเลยนะหน้าปากทางเข้านะฮะ เห็นไหมเหรียญเสือโห่เป็นพระเกที่ทางวัดไม่ได้จัดสร้างชาวบ้านกาหลงและศิษยานุศิษย์ขอต่อต้านขอสาปแช่งการกระทำของกลุ่มคนดังกล่าวที่พยายามยัดเกให้เป็นสากลนะครับ นี่นะ ยังอยู่นะครับวันนี้วันที่28นะ28ตุลาคมนะครับป้ายยังอยู่เนาะเดี๋ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่งด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ครับอันนี้เป็นป้ายที่2ที่อยู่ตรงหน้าวัดนะยังอยู่นะที่เขาบอกว่าเขามาดูแล้วป้ายไม่มีไม่จริงนะครับนี่นะวันที่28ป้ายยังอยู่แล้วก็ด้านในศาลาก็มีนี่หน้าวัดเลย นะครับ ก็แค่นี้ก็รู้แล้วว่า ใครพูดความจริงใครพูดไม่จริงนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยมีคนมาดูแล้วป้ายโดนรื้อออกไปแล้วทางวัดไม่ได้เป็นคนติดอันนี้ไม่จริงนะครับผมยืนยันนะวันนี้วันที่28ตุลาคมนะครับ ผมมาเองด้วยตัวเองนะตอนนี้เป็นเวลา 15:34 น.ครับก็ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบริเวณ วัดกาหลงนะฮะ ก็พอดีผมมาพิสูจน์ให้แล้วกันว่า ป้ายที่ทางวัดเนี่ยได้ขึ้นไว้นะครับตรงหน้าทางเข้าวัดนะครับแล้วก็ปากทางซอยกาหลงนะฮะ ยังอยู่นะครับไม่ได้ถูก ดึงออกหรือว่าเผาทิ้งตามที่นายแถเขา พูดมาแต่อย่างใดนะฮะนี่นะผมอยู่ที่วัดเลยนะวันนี้วันที่28ตุลานะฮะ ทีนี้ ประเด็นเรื่องเหรียญ เสือเพ่นเนี่ย ปี 2517 นะครับหลักฐานที่เป็นรุ่น ที่จัดสร้าง โดยวัดกาหลงเองนะครับ ก็อยู่บนศาลาหลังนี้นะฮะนี่ เป็นศาลาที่เก็บร่างแล้วก็อัฐิของ หลวงปู่นะครับแล้วก็ท่านพระอาจารย์พยนต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะพอดีมันมีรูปถ่าย ของพระ ที่เป็น เหรียญเสือเพ่นปี 2517 อยู่นะครับ นี่นะฮะ ที่นี่ก็จะมีหลักฐานต่างๆมากมายนะครับ ว่ามีการจัดสร้างอย่างไรนะฮะ นี่นะครับ เหรียญปี 2517 นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ พิมพ์นี้เนาะนี่นะครับ ไม่มีนะครับเสือโห่อะไรเนี่ยไม่มีนะฮะ นี่นะครับ นี่นะ เห็นไหม ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์ A เนื้อนวโลหะนะครับ นี่ที่วัดมีนะครับ รูปถ่ายปี 2017 เหรียญ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ที่วัดมีเนาะไม่มีเพราะฉะนั้น เข้าใจกันให้ถูกต้องนะครับว่า มันไม่มีหรอกเหรียญ เสือโห่เหรียญอะไรนะครับ เพราะว่าทางวัดก็จัดสร้างมีแค่ พิมพ์นี้พิมพ์เดียวก็คือแบ่งแยกเป็นบล็อก A B C นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยบล็อก C ก็คือจะแยกออกเป็น C ปากไม่ตุ๋ยกับ C ปากตุ๋ย แค่นั้นเองนะฮะส่วน เหรียญเสือโห่เนี่ยทางวัดไม่ได้มีการจัดสร้างนะครับก็ ถูกสร้างขึ้นมาโดย หลวงตาจง โดยที่วัดไม่ได้รับรู้นะครับแล้วก็ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกนะครับ ท่านอาจารย์สมานเนี่ยเป็น คนสนิทที่คอยดูแลรับใช้หลวงปู่มานานนะฮะก็ ยืนยันว่า ไม่มีเหรียญเสือโห่นี้อยู่ในระบบจัดสร้างของวัดนะครับ คือท่านเนี่ยจะรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ทุกอย่างเลยเพราะว่า ไม่ว่าวัดจะสร้างอะไรก็ตามจะต้องเชิญท่านอาจารย์สมานเข้ามาปรึกษาก่อนนะครับแล้วก็ ไม่ว่าเวลาหลวงปู่เนี่ยจะไปทำพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องที่ไหนท่านอาจารย์สมานก็จะคอยติดตามหลวงปู่ไปด้วยเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ท่านอาจารย์สมานจะ ไม่ทราบว่าเหรียญเสือโห่เนี่ย มันมีการจัดสร้างเป็นทางการจริงๆโดยวัดโดยหลวงปู่รับรู้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็มา ยืนยันให้เนาะว่า วัดกาหลงไม่ได้มีการจัดสร้างเหรียญเสือโห่จริงๆนะครับแล้วก็มีการขึ้นป้ายต่อต้านที่ด้านหน้าวัดกับหน้าทางเข้าอย่างชัดเจนนะฮะหลักฐานการสร้างพระ รูปของเหรียญเนี่ยต่างๆสามารถมาดูได้ที่วัดนะครับยังมีอยู่เนาะบล็อกเสือโห่ไม่มีแน่นอนนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกราบหลวงปู่กับพระอาจารย์ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนถ้าเกิดมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ